ป้ากับหลานจะไปเก็บผักเพื่อที่จะไปทำอาหารนะคะ ก็หลังจากที่เราให้อาหารวัวหรือว่าเอาหญ้าให้วัวเสร็จแล้ว เราก็เดินทางไปที่คอกแพะค่ะ กาฟิลเนี่ยเป็นเด็กที่ชอบวิ่งมากเลยนะ ดูสิ เป็นเด็กเด็กวัยเนี้ยจะชอบเอ่อจะชอบการเรียนรู้ เออจะเป็นวัยที่ต้องเรียนรู้เนาะ ก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรน่ากลัวนะ เขาก็จะไปเรื่อยของเขา ชอบเดินเองไม่ชอบจับมือไม่ชอบจูงมือนะ ดูสิวิ่งไปแล้ว ไปเจอคอกแพะแล้วจ้า สิ่งแรกเลย คือทักทายแพะ <laughs> ก็จับแพะนะคะ แพะตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่ค่อยกลัวคนนะ เจ้าดื้อ เจ้าอ้วน อ้วนดื้อ
แพะ